ม้าอรนภาเปิดตัวลูก น้องสายธาร น้องภาคิน ทั้งสวยทั้งหล่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่รู้จักกันดีสำหรับม้าอรนภากฤษฎี เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นแบบแฟชั่นในนิตยสาร และรับงานเดินแบบถ่ายภาพในนิตยสารหนุ่มสาว ซึ่งม้าอรนภา ถือเป็นสาวประเภทสองคนแรกๆที่โด่งดังในภาพลักษณ์ผู้หญิงจริงๆในสังคมไทย และล่าสุดม้าอรนภานั้นก็ได้เปิดตัวลูก น้องสายธาร น้องภาคิน เด็กอุปถัมภ์ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้มาพบลูก วันแม่พบลูก วันนี้ดีใจกับลูกที่ให้การศึกษามาตลอด ลูกสายธารอุปถัมภ์มาตั้งแต่ป.1 ตอนนี้เรียนปริญญาตรีที่ราชภัฏบางเขนคณะบัญชี และลูกชายภาคินเรียนอยู่ม.3 โรงเรียนวัดสุทธิ ตั้งใจให้เรียนสูงๆก็ได้หมายความตั้งใจจะได้ช่วยเหลือตนเองในอนาคต และบอกกับลูกอุปถัมภ์ว่าขอให้เป็นคนดีของสังคม วันนี้อิ่มใจจริงๆ ซึ่งน้อยคนจะรู้ว่าม้าอรนภานั้นได้เข้าโครงการแม่อุปถัมภ์ของ YWCA กรุงเทพโดยได้อุปถัมภ์เด็กไว้2คน ครั้งหนึ่งเธอเคยอัพภาพขึ้นอินสตาแกรมตั้งแต่ที่น้องสายพานน้องภาคินยังเด็กและเขียนข้อความใต้ภาพว่า วันลูกพบแม่โครงการของ YWCA อีฉันก็มีลูกเหมือนกันนะคะ เด็กชายธีรพงษ์และเด็กหญิงสายธารอยู่ป.4 ทั้งคู่ อุปถัมภ์ตั้งแต่เล็กหลายรุ่นแล้วด้วย โตไปก็ทำมาหากินเป็นการช่วยเหลือพื้นฐานของสังคม จะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนตัวตาย